สวัสดีครับ สวัสดีช่องยูทูบแต่หมอลำใจเกินร้อยนะครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งครัวบ่าวนนท์นะครับผม วันนี้จะพาไปดูครัวบ่าวนนท์นะครับผม อันนี้คือบรรยากาศบนเวทีนะครับ ที่มาฮอดงานแล้วนะครับ มาถึงงานตั้งแต่ 5 โมงเช้านะครับผม มาฮอดงานประมาณ 5 โมงเช้านะครับผม อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ เวทีตั้งแล้วนะครับผม กำลังตั้งนะครับ คอนวอยกำลังเริ่มทำงานนะครับผม แต้มสิพาไปเบิ่งครัวบ่าวนนท์นะครับผม ครัวบ่าวนนท์วันนี้ทำอะไรให้น้องๆ ทานนะครับผม อันนี้ครัวนะครับ อันนี้มาขายน้ำนะครับผม เฟซบุ๊กนะครับผม นี่ครัวบ่าวนนท์นะครับผม มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
สวัสดีครับ
สวัสดี
ข้าวผัดรวมมิตร
ผม มื้อนี้ข้าวผัดนะครับผม
ข้าวผัด
ครัวบ่าวนนท์นะครับ แม่รัฐ แม่รัฐบ่อยู่นะครับผม แม่รัฐไปดูแลยายสวยนะครับผม ก็เลยเป็นบ่าวนนท์เฮ็ดครัวแทนแม่รัฐนะครับผม
บ่ได้เป็นนำหมู่เลยพี่น้องเอ้ย พระเอกตกห่าน
<laughs> นะครับ มื้อนี้ผัดข้าว ผัดข้าวรวมมิตรเต
ใช่ครับ ข้าวผัด
มื้อนี้ข้าวผัดรวมมิตร แม่ทันหมู่บ่น้อมื้อนี้น้อ
ทันหมู่บ่น้อ
นะครับ อันนี้กำลัง
กำลังเตรียมเครื่องครับ
เตรียมเครื่องนะครับผม อันนี้ไข่นะครับ กำลังสิตีไข่นะครับผม อันนี้กำลังนะครับผม เฮ็ดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผักที่ใส่นะครับพี่น้อง อันนี้ผักที่จะใส่นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับผม ครับ โอเคครับ อันนี้ข้าวเตรียมไว้แล้วนะครับ ข้าวเตรียมไว้แล้วนะครับ นะครับ
เอาหรือยังหอม เนี่ยนะ หั่นหมดแล้ว
ครับ ครัวบ่าวนนท์นะครับ กำลังทำกับข้าวนะครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวนะครับ มื้อนี้เฮ็ดข้าวผัดนะครับ ทำข้าวผัดนะครับ อันนี้แผนกลงราง กำลังลงรางกันนะครับ แผนกลงรางกำลังลงรางกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้
เดี๋ยว
ต้องบอกผู้รับจ้างเขาแล้ว
เออ นะ เพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยสงสารมัน มันเอาลังออกมาบ่ได้
ต้องบอกผู้เขารับจ้างอันนี้
บอกเจ้าของเต็นท์นะ มันต้องมาตั้งไง แต่ที่บอกมันเองก็
ครับ อันนี้เดิ่นโรงเรียนเดิ่นกว้างนะครับ เดิ่นกว้างแฮงนะครับพี่น้อง แม่ค้าก็มีแล้วนะครับ สาดก็มีแล้วนะครับผม มีครัวบ่าวนนท์เฮ็ดผัดข้าวรวมมิตรนะครับผม นี่นะครับ มื้อนี้รับเชิญซ้อนะครับผม วันนี้รับเชิญ มีรับเชิญซ้อด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อนะครับผม กับข้าว ช่วงนี้จะเป็นบ่าวนนท์นะครับผม กับข้าวช่วงนี้จะเป็นบ่าวนนท์นะครับ เป็นผู้ดูแลครัวนะครับผม เป็นคนดูแลครัวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยูทูบต้นหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผม